สวัสดีนะคะพี่น้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดาวนี่ JO1 official นะคะ อันนี้จะเป็นบาร์รอบเหมา จุ่มแจกของเสี่ยอาร์มไทรถแห่นะคะ พอดีเสี่ยอาร์มเพิ่นก็ตอนนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเพิ่นอยากหลายอย่างหลายแนวนะคะ ก็เลยให้มาเป็นตัวแทนแจกของเสี่ยอาร์มไทรถแห่นะคะ พอดีเพิ่นทั้งเปิดร้านเนาะพี่น้องจังที่เราเห็นก็คือไทยลำตำโคราชนะคะ ก็เลย ส่งมาแบบทางเมเจอร์พยัคฆ์ให้แจกให้นะคะสำหรับเสี่ยอาร์มไทรถแห่นะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่อยู่แถวแถวโคราชนะคะก็สามารถไปอุดหนุนไทยลำตำโคราชได้นะคะ เป็น เส้นทางเลี่ยง โคราชไปชัยภูมินะคะสำหรับไทยลำตำโคราชนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจการก็คือไทรถแห่นะคะพี่น้องผู้ใดมีการมีงานก็สามารถ โทรไปจ้างงานกับเสี่ยอาร์มไทรถแห่ได้นะคะ แล้วก็ร้านอาหารไทยลำตำโคราชนะคะพี่น้องเป็นร้านอาหารอีสานที่มีดนตรีสดนะคะยามมื้อแลงในช่วง 1 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็จะเป็น ดนตรีสดจากไทรถแห่นะคะ ผู้ใดอยากฟังดนตรีสดกลับไปช่วงทุ่มครึ่งไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ
รถก็แจกก็ยิ้มหวานนะครับคนแจก
มาแล้วค่ะดาราสาวของเรา
และวันนี้นะคะน้องป๋อมแป๋มอดิพรก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่แบบว่ามาแจก พี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยในมื้อนี้นะคะ ก็
ไปกดบัตรก่อน
อย่างที่เราหลายคนรู้นะคะว่าน้องป๋อมแป๋มก็เป็นลูกสาวมามีอีกหนึ่งคนนะคะก็เสี่ยอาร์มก็เป็นลูกชายเรียกนับว่าเป็นลูกชายของมามีนะคะ เป็นแม่ฮัก หมอลำนะคะ เป็นแม่ฮักน้องป๋อมแป๋มน้องออมแอมแล้วก็เสี่ยอาร์มนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะ น้องป๋อมแป๋มก็เลยมาทำหน้าที่ ในการ แจกบัตร หนังคายอ้อนะคะ อยู่ที่เมเจอร์พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ และมื้อนี้นะคะ พี่น้องเป็นวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ก็แฟนคลับน้องป๋อมแป๋มนะคะ เรียกได้ว่ามารอเพื่อที่แบบจะเจอน้องป๋อมแป๋มนะคะ ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ มารอที่จะ มาดูคายอ้อนะคะก็มื้อนี้เรียกได้ว่าวันรอบที่แล้วนะคะ พี่น้อง มันจะเป็นรุ่นของนักเรียนมัธยมจะเยอะนะคะ รอบที่แล้ว อันนี้คือรอบที่2แล้วนะคะ ที่น้องป๋อมแป๋มมาพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ รอบนี้นะคะ รุ่นของพ่อพ่อแม่แม่นี่จะเยอะนะคะพี่น้องเป็นรุ่นที่แบบว่าแฟนคลับน้องป๋อมแป๋มมารอเจอป๋อมแป๋มนะคะ เพราะว่าเราได้โพสต์ ผ่านแฟนเพจไปนะคะ ว่าน้องป๋อมแป๋มจะมาแจก บัตร คายอ้ออยู่เมเจอร์พยัคฆภูมิพิสัยนะคะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเห็นโพสต์นะคะ เพิ่นก็มารอเพื่อที่จะได้มาเจอดาราสาวคนนี้นะคะ
มานำกันต่อแถวกันเด้อค่ะอาซี
พี่น้องเห็นสังเกตเห็นหยังบ่คะนี่คายอ้อพี่น้องต่างชาติก็มาเบิ่งเด้พี่น้องว่าเป็นหมอลำอีสานแต่คนต่างชาติก็คือเขาเอิ้นว่าให้การตอบรับดีมากๆนะคะพี่น้องต่างชาติก็เบิ่งหนังคายอ้อเนาะปฏิเสธบ่ได้ว่าตอนนี้ณตอนนี้นะคะกระแสคายอ้อครองประเทศจริงๆ <laughs> ใช้คำว่ากระแสแฮงมากแฮงคักจนแบบว่า บางคนเขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับสาวน้อยเนาะแต่ว่ากระแสคายอ้อแบบ มีทุกโซเชียลไปเปิดไปใส่กับพอแต่คายอ้อจนเฮ็ดให้เขาได้แบบอยากออกมาดูว่าเอ้ยทำไมกระแสคายอ้อมันแรงจังนะคะเหมือนต่างชาติเมื่อกี้แต่ว่า FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะหลายๆคนเอ้ยหลายๆที่ผ่านมาก็คือ ต่างชาติจะเยอะมากๆนะคะต่างชาติหันมาเบิ่งหมอลำ เยอะมากนะคะเป็นวัฒนธรรมอีสานก็คือแบบ ไปต่างชาติหลายแฮงนะคะซึ่งนี่คายอ้อ ก็เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ก็อย่างที่เราเห็นก็คือพี่ต่างชาติเพิ่นก็มาต่อแถว รับบัตรจากน้องป๋อมแป๋มอติพรอยู่ที่เมเจอร์พยัคฆภูมิพิสัยนะคะพี่น้องแล้วก็ แฟนคลับหลายๆท่านนะคะเพิ่นก็มารอที่จะถ่ายรูปกับดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ <laughs> เนาะตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคายอ้อทำงานกับทุกท่านในทุกแบบดาราที่แบบได้แสดงหนังคายอ้อเนาะ ก็คือ กระแสมาพร้อมๆกับ คายอ้อเลยนะคะพี่น้องแฟนคลับหลายๆคนก็มารอถ่ายรูป รู้จักมากขึ้นนะคะ จากที่เป็นหมอลำนางเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ คนก็รู้จักหลายพอสมควรแล้วนะคะพี่น้องพอมาแสดงได้มาแสดงคายอ้อนะคะ ก็เฮ็ดให้แบบว่ากลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มแฟนคลับก็ขยายออกไปกว่าเก่านะคะจาก เฉพาะมีแต่กลุ่มแฟนคลับหมอลำบัดพอหนังคายอ้อนะคะเข้ามาก็จะเจาะกลุ่มเป้าหมายเพิ่มก็จากกลุ่มเด็กมัธยมบ้างนะคะพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็ บอกต่อๆกันไปว่าหมอลำคนนี้คนนี้ อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้มาเล่นหนังนะคะกับกระแสก็มาพร้อมกับคายอ้อจริงๆเรียกได้ว่าคายอ้อทำงานนะคะพี่น้อง
ขอบคุณคนที่จองตั๋วล่วงหน้าพร้อมเด้อค่ะ ป้าจองล่วงหน้าเมื่อวานเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะมันก็มาถ่ายวิดีโอ
มาค่ะ
ถ่ายไป
ผู้ใดถ่ายให้ให้เฮาค่ะแฟนคลับแท้ๆ โอ้อิงไป ชลบุรีค่ะชลบุรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ออกมาแล้วรีวิวให้นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะมาแต่สารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่แล้วอยู่หลัง
พ่อไหน
เอาแล้ว ผ่านมาแล้วมันต้องเดินไหนเลย มาจากไหน
ชลบุรี
เป็น FC ไหนบ้าง
ก็ที่หลัง ในเฟซ น้องเดิน มา พฤติกรรมคล้ายเราเป็น
คุณแม่เป็นคนจังหวัดไหน
พื้นที่ก็พยายาม
พยานพยาน มันมีเดย์บัตฟรีจากน้องป๋อมแป๋ม
มันเป็นแบบถ้ามันว่าสบายมันเหมือนแบบมันต้องเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติ
เอ้า มันต้องเหลียวอยู่นั่นสิ
ผมก็ดาราก็ไม่ได้ถ่าย ผมก็ดาราแต่ไม่ได้
โอ้ย ผู้เฒ่าผู้มีม่วนม่วนเหรอ ยิ้มยิ้มเดี๋ยวกล้องกับของนั่นเหรอหนึ่งสองสาม
มันมีสัมภาษณ์แม่ๆเรา
ไปได้ด้วย
ผมสัมภาษณ์แม่มีความรู้สึกยังไงแม่คุณมา
<laughs>
เพื่อนสีสัมผัสขึ้น
เป็นหยัง
นังสีเลนเลยเด้อเปล่าไป
ไปเลยไปเร็ว
ไปคุณรู้สึก
นังสีเลนเลยเด้อเปล่าออกไป
จะเล่น
บอกกับว่าเราเหมือน
หันอันนี้ออกมาหาข่อยนะ
อยู่
หมายถึงผู้ใดจับผ่านผู้ใด รู้ต้องซื้อบัตรซื้อมาสัมผัส คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณมาดูหนังคายอ้อ
นี่เรียกออกเพจเขาแล้วนี่เพื่อนนี่
ตื่นเต้นค่ะ มวนแล้วค่ะ เห็นหนูจักตอนปะค่ะเห็นอยู่ปะค่ะจากได้ค่ะเห็นหนู
เบิ่งแค่ตัวอย่าง อันนี้ก็เลยว่าจากมาเบิ่ง
อ๋ออยากมาเบิ่งของจริงค่ะ
ไป
เป็นหยังก่อน
ไปสัมภาษณ์เลยพี่สัมภาษณ์ใคร
สัมภาษณ์
ผมไม่ได้สัมภาษณ์แม่หรอก
เออไปหรอบ่ ถ่ายคู่ให้แม่แน่นั่น
เอา
ก็ถ่ายวิดีโอให้เพิ่นนำแน่นั่น ถ่ายภาพสั่นเออวิดีโอสั่นโอ้ถ่ายพื้นด้วยนั่น
แม่
ก็ถ่ายตัวถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ค่อยแคปมาในวิดีโอ
ไปดูแม่ไปนี่
42
ป้าจะถือไม่มาจำกัด
มีรูปนี้เลยนี่ กำลังคิดพ่อว่า